อันนี้จะเป็นการสาธิตการลง StarCraft ให้ปอยดู เริ่มแรกให้ปอย setup StarCraft ก่อน คิดว่าปอยคงจะมีแล้ว พอลงเกมเสร็จ สมมุติว่าลงของของ A ลงไดนี้ ลงไว้ที่ F ของ A ลงไว้ที่ F หรือปอยจะลงไว้ที่ C อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วทีนี้ปอยก็มาโหลดไฟล์ที่ A อัปโหลดไว้ให้ สามตัวนี้ ไฟล์นี้ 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 ส่วนลิงก์ก็จะเป็นอันนี้ สามไฟล์ ไปโหลดมา ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็คลิกขวา extract คลิกขวา extract คลิกขวา extract ก็ได้เป็นสามไฟล์นี้ แล้วก็ก๊อปไฟล์นี้ เอาไฟล์นี้ก่อน ไฟล์ที่ชื่อ cat เนี่ยก๊อป cat เอาไปไว้ที่นี่ ถ้าเกิดปอยใช้ Vista หรือว่า Windows เซเว่น ไปที่ Drive C User ตรงนี้อาจจะเป็น Admin Application App Data Local Wizard Battle dot net พอ Battle dot net ก็ Paste แค่นั้นเอง แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ พี ของ A ใช้ เอ็กซ์ พี C Document Username Local C Document User Local Local เนี่ย อันนี้มัน มันเป็นไฟล์ซ่อน จะเห็นจะต้อง view show hidden file ก่อน local app wizard Battle dot net เนี่ย cat เอกอปมาไว้ละ นี้ช่างหัวมัน เอ่อ อีกไฟล์หนึ่ง เมื่อกี้ cast ไปแล้ว ไฟล์นี้ Copy เอาไปไว้ใน StarCraft Beta Battle dot net นี่ไอ้ก๊อปมาไว้แล้ว ก็คลิกขวา paste ตรงนี้ได้เลย อันนี้ช่างหัวมัน อันนี้ทำมั่ว อันนี้จริงๆไม่ใช่ เนี่ย อันนี้ก็พอละ พอทำเสร็จแล้ว รันลองเทสดู มันอาจจะต้องอัพแพดสมมติว่าอัพแพดปึ๊บแล้วก็รันเกมขึ้นมา มันจะ มันจะต้องขึ้นหน้านี้ บุคคลนิรนาม เนี่ยถ้าขึ้นนี้แสดงว่าเล่นเล่นได้ก็ออกมาเลย Alternate เอฟ สี่ เล่นด้วยตัวนี้ Lazy Launcher เนี่ยดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็เลือกแมป เอ่อ สมมุติว่าเล่นด่านนี้โอเคได้ละ